ล่วงปัญญาชื่อโทนา สนิมเหล็กตั้งขึ้นจากเหล็กย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใดกรรมของตนย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อโทนาไปสู่ทุคติฉันนั้น อธิบายความปัญญาเครื่องชำระจิตปัญญาเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ท่านเรียกว่าโทนาบุคคลผู้ล่วงปัญญาชนิดนี้เสียแล้วย่อมสร้างกรรมชั่วได้นานาประการกรรมชั่วที่เขาสร้างขึ้นนั่นแหละย่อมชักนำเขาไปสู่ทุคติ จิตนี้โดยสภาพมันเองบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นประภัสสรมีรัศมีทั่วแต่เศร้าหมองไปเพราะกิเลสที่จะมาเป็นคราวๆตัวอย่างเช่นความโกรธจรมาความริษยาจรมาความโลภจรมาทำให้จิตนั้นเศร้าหมองไปเราไม่ได้โกรธหรือโลภหรือริษยาอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอยู่ตลอดเวลาเพียงวันเดียวหรือ2 วันคนนั้นก็ต้องตายหรือเสียจริตเพราะมันจรมาเป็นครั้งคราวแล้วจากไปคนดำรงอยู่ในอารมณ์ปกติเป็นส่วนใหญ่จึงมีชีวิตอยู่ได้อย่างที่เห็นอยู่นี้ ปัญญาเครื่องรู้ว่าอะไรทำให้จิตเศร้าหมองมันเกิดขึ้นอย่างไรและจะชำระมันได้อย่างไรนี่แหละเรียกว่าปัญญาเครื่องชำระจิตส่วนปัญญาเกี่ยวกับปัจจัยสี่คือรู้เท่าทันในการบริโภคปัจจัยสี่ว่ามิได้บริโภคเพื่อเล่นเพื่อเมาแต่เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปได้เพื่อสั่งสมคุณงามความดีนี้เรียกว่าปัญญาเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ ภิกษุในพระพุทธศาสนาท่านสอนให้พิจารณาปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคก่อนบริโภคหรือกำลังบริโภคหรือบริโภคเสร็จแล้วเวลาใดเวลาหนึ่งถ้าทำได้ทั้งสามเวลายิ่งดีถ้าไม่ทำเลยท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎสำหรับอาหารทุกๆคำกลืนสำหรับเครื่องนุ่งห่มทุกครั้งที่ใช้เสนาสนะและยารักษาโรคก็เหมือนกัน เรื่องนี้มิใช่เป็นประโยชน์สำหรับพระเท่านั้นเป็นประโยชน์มากแม้สำหรับฆราวาสเหมือนกันคฤหัสถ์ส่วนมากไม่ค่อยรู้จุดประสงค์อันแท้จริงในการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่เขาบริโภคอาหารเพื่อเล่นเพื่อเมาเพื่อสนุกสนานเพื่ออร่อยอร่อยเขาใช้เครื่องนุ่มห่มเพื่อความสวยงามเพื่ออวดตนเขาใช้ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเชิดชูตนว่ามั่งมีเหนือคนอื่นเพื่อเลี้ยงอหังการมะมังการให้เจริญเติบโตให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ส่วนยาแก้โรคนั้นส่วนมากบริโภคตรงตามวัตถุประสงค์ คำว่าอหังการคืออาการเชิดชูตนว่าเหนือผู้อื่นความยึดถือตนว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดมะมังการคือการที่เข้าไปยึดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของตนเป็นของเราอาการแห่งตัวกูอหังการอาการแห่งของกูมะมังการ ชาวบ้านทั่วไปลำบากเหน็ดเหนื่อยอยู่ในเรื่องหาของกินของใช้ลำบากอยู่กับการประกวดประชันกันในเรื่องของกินของใช้ว่าใครจะเหนือกว่าใครใครจะแน่กว่าใครใครจะมีของฟุ่มเฟือยได้มากกว่าใครความมีหน้ามีตาในสังคมจึงถูกวัดด้วยของกินของใช้ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ การแสวงหาความสุขภายในถูกเพิกเฉยถูกทอดทิ้งเห็นเป็นเรื่องของคนนอกโลกแต่ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่มองในแง่มุมกลับได้เหมือนกันคือคนที่มัวหลงอยู่แต่ความสุขภายนอกนั้นอาจไม่มีทางจะได้ความสุขภายในก็เป็นได้แต่มีความจริงที่แน่นอนอยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่ไม่เคยได้รับความสุขภายนอกมาอย่างโชกโชนนั้นจะไม่กล้าตำหนิความสุขภายนอกอย่างจริงจังเลยทั้งนี้เพราะใจของตนยังไม่กระยิมปรารถนาความสุขเช่นนั้นอยู่ต่อเมื่อได้ผ่านแล้วได้เห็นแล้วอิ่มแล้วมองเห็นความไร้สาระของมันแล้วจึงกล้าพูดด้วยความจริงใจว่ามันเป็นของสาทานแม้ในหมู่สัตว์เดรัจฉานมันไม่มีประโยชน์พอที่จะลงทุนสร้างบาปสร้างกรรมเพื่อจะแลกมันมาเพื่อประโยชน์เพียงแค่มีชีวิตอยู่รอดนั้นแม้สัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำก็สามารถทำได้มนุษย์ที่มีการศึกษาอบรมดีแล้วจะต้องเห็นความสุขที่สูงกว่านั้นว่าเป็นประโยชน์อันแท้จริงมุ่งสร้างกรรมอันเป็นกุศลเพื่อตนและเพื่อสังคมมนุษย์อันเป็นที่อาศัยของตนไม่ยอมประพฤติล่วงปัญญาชื่อโทนาเพราะคนประพฤติล่วงปัญญาเช่นนั้นย่อมจะต้องสร้างกรรมเครื่องทำลายตนเองให้ย่อยยับเหมือนสนิมเหล็กเกิดจากเหล็กกัดกร่อนเหล็กให้ผุพังไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารภพระติสสะมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระติสสะ พระติสสะเป็นชาวเมืองสาวัตถีคราวหนึ่งจำพรรษาในวิหารชนบทแห่งหนึ่งออกพรรษาแล้วได้ผ้าสาตกะเนื้อหยาบผืนหนึ่งยาวประมาณ8 ศอกได้เอาไปฝากพี่สาวไว้พี่สาวเห็นว่าเป็นผ้าเนื้อหยาบไม่เหมาะสมแก่น้องชายของตน จึงตัดผ้านั้นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วโขลกในครกให้ละเอียดแล้วทอใหม่ให้เนื้อละเอียด ฝ่ายพระติสสะจัดแจงด้ายเข็มแล้วนิมนต์เพื่อนภิกษุด้วยกันให้ประชุมกันเพื่อทำจีวรแล้วไปหาพี่สาวขอผ้าสาตกะคืนเพื่อเอาไปทำจีวร พี่สาวนำผ้าสาตกะยาว9 ศอกออกมาให้เนื้อก็ละเอียดพระติสสะพิจารณาดูแล้วรู้ว่าไม่ใช่ผ้าของตนจึงปฏิเสธไม่ยอมรับผ้านั้น พี่สาวต้องอธิบายให้ฟังว่าผืนนี้แหละคือผ้าของท่านเป็นแต่พี่ทำให้ใหม่แล้วอธิบายถึงวิธีทำผ้าเนื้อหยาบให้เป็นเนื้อละเอียดพระติสสะจึงยอมรับคืนไป พระภิกษุหนุ่มและสามเณรช่วยกันทำจีวรวันเดียวก็เสร็จฝ่ายพี่สาวได้นำอาหารเครื่องขบฉันไปถวายพระมากมาย พระติสสะมองดูจีวรแล้วพอใจมากตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะห่มพาดไว้ที่สายระเดียง ในราตรีนั้นเองท่านถึงมรณภาพเสียก่อนเพราะฉันอาหารมากเกินไปอาหารไม่ย่อยเพราะเหตุที่จิตจดจ่ออยู่ที่จีวรผืนใหม่จึงไปเกิดเป็นเลนอยู่ในจีวรนั้น พวกภิกษุช่วยกันทำฌาปนกิจศพของพระติสสะแล้วปรึกษากันว่าจีวรนี้ควรตกแก่สงฆ์เพราะพระติสสะไม่มีคิลานุปถากผู้พยาบาลภิกษุไข้พวกเราจะแบ่งจีวรกันแล้วได้นำจีวรออกมา เลนได้ยินเสียงนั้นจึงวิ่งลองไปมาว่าภิกษุพวกนี้แย่งจีวรของเรา พระศาสดาประทับอยู่ในพระคันธกุฎีทรงสดับเสียงของเลนด้วยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์รับสั่งให้พระอานนท์ไปบอกภิกษุทั้งหลายว่าอย่าเพิ่งแบ่งจีวรของพระติสสะให้เก็บไว้ก่อน พอครบกำหนด7 วันเลนนั้นทำกาละแล้วเกิดในวิมานชั้นดุสิตพระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายแบ่งจีวรของพระติสสะได้ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าเพราะเหตุไรหนอพระศาสดาจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะไว้ถึง7 วัน พระพุทธองค์เสด็จมาแล้วตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุชื่อติสสะนั้นไปเกิดเป็นเลนเพราะความหวงแหนจีวรและตรัสเตือนว่าภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าตัณหานี้เป็นของหยาบเกิดขึ้นภายในของสัตว์แล้วทำให้สัตว์นั้นเกิดในอบายมีนรกให้ถึงความพินาศแล้วตรัสพระคาถาว่า สนิมเหล็กเกิดจากเหล็กย่อมกัดเหล็กนั้นฉันใดกรรมของตนเองย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติล่วงปัญญาชื่อโทนาไปสู่ทุคติฉันนั้น